สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ วันนี้ผมนำเสนอนะครับเหรียญสิบนะครับซึ่งมีการนำเสนอไป หลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับความนิยมเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ราคาก็พุ่งไปด้วยนะครับ ราคาเนี่ย step นี่พุ่งกระจายเลยแล้วกันนะครับผมความต้องการของนักสะสมร้านรับซื้อเนี่ยนะครับมีเยอะมากนะครับในเหรียญชนิดนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับแต่ว่านะครับมีความผิดพลาดนะครับจากการผลิตที่โรงงานนะครับไม่ใช่การดัดแปลงมานะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับผมระวังด้วยนะครับกับมิจฉาชีพนะครับที่คอยจะหลอกลวงเอาเงินเรานะครับผมตรวจเช็คศึกษาเหรียญแบบนี้ให้ดีนะครับเหรียญแบบนี้นะครับทางวงการสะสมนะครับวงการนักสะสมนะครับเขาเล่นกันนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับคือเหรียญไส้เลื่อนนะครับหรือเหรียญปั๊มเคลื่อนนั่นเองนะครับ ราคานะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่แต่ราคาจริงๆนะครับก็อยู่ที่นะครับว่าแปลกมากแค่ไหนนะครับความเคลื่อนนะครับความ เลื่อนมากแค่ไหนนะครับเราต้องดูนะครับราคาบอกบ่งบอกตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ ถึงนะครับสภาพของเหรียญเป็นยังไงนะครับราคาจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนะครับเล่นกันนะครับ ราคาในสภาพเหรียญใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน นะครับแต่ตอนนี้นะครับสภาพในเหรียญสวยๆนะครับผมราคาแตะที่ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสามพัน บาทนะครับหรือว่านะครับถ้ามี รอยสึกอะไรมากมายนะครับผ่านใช้แต่มีผ่านใช้แต่ว่าคิดว่าไม่สวยนะครับราคาก็จะลดหลั่นลงมานะครับก็อยู่นะครับเอ่อสตาร์ทนะครับ รวมนะครับรวมนะครับก็คือแบบสภาพที่ดูไม่สวยนะครับถึงสภาพสวยเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญนะครับที่น่านะครับ จับตามองนะครับน่าค้นหานะครับซึ่งนะครับเจอได้ในระบบนะครับที่เราใช้จ่ายหมุนเวียนเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบนะครับมีความแปลกแบบนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญไส้เลื่อนนะครับหรือว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนจากการผลิตผิดพลาดจากโรงงานผลิตนะครับอันเนี้ยนะครับมีราคานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้สำหรับนะครับ นักเล่นเหรียญหาเหรียญนะครับนักเล่นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับจะได้เรียนรู้กันนะครับว่าเหรียญแบบนี้ไม่ใช่เหรียญชำรุดนะครับมีราคานะครับก็วันนี้สวัสดีครับ